ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอเจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความงอกงามในธรรมอยู่ในพี่น้องสาธุชน อันนี้เป็นช่วง ดัมมะก่อนนิทรา นะผ่านช่องทาง StreamYard และ YouTube ขององค์กรพระธรรมทูตไทยราชจักร แล้วก็ ผ่านช่องทาง YouTube ของ ดัมมะ UK Station นะ ท่านที่ฟังรายการก็สามารถที่จะ เข้าไปร่วมฟังรายการได้ นะ แล้วก็สามารถที่จะ วันนี้คงจะนำเรื่องราวมาเล่าก่อนที่จะ พักนะคงจะเอาพระไตรปิฎกมาเล่ามาอ่านให้ฟัง เพราะคำสอนในทางพุทธศาสนานั้นรวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่ที่เรียกว่า พระไตรปิฎกแปลว่า สามตะกร้าสามกระจาดนะฉะนั้น ตรงนี้ก็อยากจะให้ เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาส ได้ร่วม มือร่วมใจกัน นะ ในการถ่ายทอดสดถ่ายทอดธรรมะเนี่ย ก็อยากจะฝากว่าเป็นโอกาสดี นะ ที่ญาติโยมมีเวลานะหลายคน มีโอกาสได้ฟังธรรมะได้ฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ก็เกิดความบรรเทาทุกข์ บางครั้งยังไม่เจอกับตัวเองธรรมะที่พูดก็ไม่ไปเชื่อมโยงแต่พอถ้ารู้แล้ว นะเข้าไปเชื่อมโยง ในการศึกษาปฏิบัติธรรมวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่วัดศรีนครินทรวรารามประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีกิจกรรม ญาติโยมมาทำบุญให้ญาติผู้เสียไปแล้วแล้วก็มีโรงเรียนภาษาไทยโรงเรียนวัฒนธรรมก็ได้คุยกับเด็กๆเยาวชนได้สนทนาทั้งภาคภาษาอังกฤษและภาคภาษาไทย ให้เด็กก็ได้ถามตอบ แล้วก็ได้ให้รู้ว่าจุดหมายของชีวิตคืออะไร ที่นี้ในเรื่องของ การเลี้ยงดูลูกหลานในสวิตเซอร์แลนด์ก็ขอชื่นชมผู้เป็นพ่อแม่ ได้คุยภาษาไทยภาษาเขมรภาษาลาวกับลูกอยู่นะเด็กบางคนพูดได้5ภาษา โดยเฉลี่ยเด็กที่นี่พูดได้ถึง3ภาษาถึง4ภาษาเพราะว่าภาษาราชการเนี่ยเขามีภาษาเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีโรมัน4ภาษา ฉะนั้นเป็นจุดดีของเด็กที่รับรู้แล้วก็ใช้สื่อภาษา บางคนก็พูดไทยและพูดเขมรได้ด้วยนะรวมเป็น5ภาษาเลยเด็กที่นี่อันนี้เป็นความภูมิใจเป็นความดีใจที่ได้เจอได้พบฉะนั้น พี่น้องโยมใครมีลูกมีหลานต่างแดนอย่าไปคิดมากพูดไทยกับเขาพูดอีสานกับเขาพูดลาวไปเลยพูดไปเรื่อยๆภาษาพ่อภาษาแม่เนี่ยเขาจะไม่ลืม เมื่อภาษาพ่อภาษาแม่เขาไม่ลืมแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความภูมิใจ ฉะนั้นตรงนี้ก็อยากฝากเป็น ให้ข้อคิดข้อธรรมของผู้ที่ มีโอกาสมีลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานถ้าว่า การฝึกปลูกฝังเยาวชนก็ต้องเริ่มที่พ่อแม่ เริ่มที่พ่อที่แม่ แก้ที่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ไหว้วานพระสงฆ์ เพราะสถาบันหลักๆ ที่จะทำให้เยาวชนมีความเข้มแข็งก็คือสถาบันพ่อแม่นะ รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด กอดลูกคุยกับลูกนะ หลายคนไม่ค่อยได้กอดลูกเลย ฉะนั้นโบราณรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี นั่นก็เป็นวิธีแบบพระเดชนะ การเลี้ยงลูก การทำงานก็ต้องมีทั้งเดชพระคุณ เดชก็คือว่าตีดุด่า อะไรถ้าทำผิดก็ดุก็ด่า แต่ถ้ากอดก็คือปลอบโยนนะ ปลอบโยน ฉะนั้นมีพระเดชกับพระคุณคือด้วยการตีและการกอด รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด นี่ก็เป็นคำใหม่ที่นำมาเล่าโยมนะ ฉะนั้นในสาระธรรมวันนี้ก็คงให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมว่า ในการใช้ชีวิตในต่างแดนหรืออยู่ที่ไหน อย่าลืมของดีที่เรามีอยู่ โดยเฉพาะเป็นชาวพุทธก็ต้องมีที่พึ่งทางใจ หัดสวดมนต์บ้าง ถ้าสวดมนต์มีที่พึ่ง สวดมนต์ได้หลับสบาย หลายคนมาวัดบอก โอ้ ไม่ทำมาค้าขายไม่ขึ้นเลยท่าน มีความทุกข์กังวลนะ ถามว่าพอมาได้สวดมนต์แล้วมีพลัง นั่นแหละ ฉะนั้นโยมไม่มาวัดก็สวดมนต์ที่บ้าน ฟังธรรมทาง YouTube หรือฟังเทศน์ฟังธรรม ก็จะจิตใจงดงาม เมื่อใจงดงามแล้ว สิ่งต่างๆ ก็จะตามมา ฉะนั้นความสุขไม่ได้อยู่ไกล เพียงหัวใจเรามีธรรม ความสุขไม่ใช่เรื่องไกลตัว ความสุขเป็นเรื่องของจิตใจ ส่วนความทุกข์ปัญหานั้นเป็นเรื่องของปัญญา ฉะนั้นการใช้ปัญญาใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาก็จะเป็นเรื่องดี จึงฝากเป็นสาระธรรมให้พี่น้องได้ นี่ก็เป็นแต่เตือนโยม ก่อนอื่นวันนี้ก่อนจะนอนคงจะเอาพระสูตรมาอ่านให้โยมฟังเนาะ พระสูตรนะ ตันตปิฎกเล่มที่ 1 พระไตรปิฎกฉบับแก่นธรรม ฉบับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตอนนี้ก็ 136 ปีมหาจุฬาโยม ก็ถือโอกาสเอาพระไตรปิฎกมาให้ฟัง พระสูตรนะ พระวินัย พระสูตร พระอภิธรรม ในพระพุทธศาสนามีปิฎกสามปิฎกนะโยมนะ พระสูตรก็เป็นเรื่องราว ทีมะสังอังคุนะโยมทีมะสังอังคุขุทีมะสังอังคุ คือว่าด้วยทีฆนิกายคือพระสูตรเรื่องยาว มะก็คือมัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกายแล้วก็อังคุตตรนิกายแล้วก็ขุททกนิกาย นี่คือพระไตรปิฎกนะที่จะนำมาให้ญาติโยมได้รับทราบนะโยมเนาะนะเรื่องราว เกี่ยวกับพระไตรปิฎกนี่เป็นเรื่องราวที่ พระสูตรตรันตปิฎกคือประมวล พระพุทธพจน์ หมวดสูตรพระสูตรที่ว่าด้วยพระธรรมเทศนา หรือธรรมบรรยายต่างๆที่ตรัส ยักเยื่องให้เหมาะสมกับบุคคลเหตุการณ์และโอกาส ตลอดบทประพันธ์เรื่องเล่าและเรื่องราวทั้งหลายที่เป็นชั้นเดิมในพุทธศาสนา ซึ่งอยู่ในรูปแบบนะต่างๆในองค์เก้า เรียกว่านวังคสัตตุศาสตร์โยม นวังคสัตตุศาสตร์นวังคสัตตุศาสตร์คือเทศนา คือหมายถึงธรรมเทศนาบรรยายของภาษาวกภาษาวิกาที่กล่าวตามแนวพุทธพจน์ในบทต่างๆสูตร ในคำว่าพระสูตรหมายถึงว่าบ่งหมายถึงความหมาย6อย่างคือ1บ่งบอกถึงประโยชน์
Vergessen Sie Zitronenwasser zu Wochenend und entgiften.
อัฏฐาสุจนโตชี้ เห็นว่ามีประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น
Schütten Sie es in den Fluss und Sie stattdessen dies.
2 มีอรรถที่ตรัสไว้ดีแล้วอัฏฐา นังสุวัตโต
Es ist wie eine Ohrwäsche für Ihre Leber.
ตรัสตามในอุปนิสัยหรืออุปนิสัย วินัยของสัตว์
Wenn Sie über 40 Jahre alt sind und sich damit schwertun, Gewicht zu verlieren, müssen Sie sich es ansehen.
4 ข้อ ไป 3 เพราะผลิ โต อัฏฐานังสวนโตคือก่อให้เกิด
Eine renommierte Doktorin hat kürzlich den Barbie-Philosophiebauch entdeckt.
ผลดุจข้าวกล้าที่เจริญเติบโตดีแล้ว ผลิรวงข้าวต่อไปได้
Überraschenderweise hat es nichts mit dem Alter, nichts mit der Diät und nichts mit dem Stoffwechsel zu tun.
4 เพราะรัง ประโยชน์ อัฏฐา นังสูทนโตคือทำให้ ประโยชน์หลั่งไหล
Und es kommt auch nicht darauf an, ob Sie die Verbotsregeln oder Akribisch zählen.
ออกมาดัง ดุจ แม่โคนม หลั่งนมออก มา 5 เพราะ ป้องกันด้วยดีสุตา
Tatsächlich haben Studien gezeigt, dass Sportler, die
นา รักษาประโยชน์ไว้
sind,
นะรักษาประโยชน์ไว้ ให้ดี 6 มีส่วนเสมอด้วยได้สุตตะสภาคโตคือใช้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติเหมือนกับเส้นได้เส้นบรรทัดของช่างไม้ นี่คำความหมายว่าสุตตะในความหมาย6อย่างเนาะ พระสูตรเดิมนะจะมีองค์ประกอบอยู่3ส่วนคือคำขึ้นต้น หรือข้อความเบื้องต้นเรียกว่านิทานวจนะได้แก่ข้อความที่พระพุทธกล่าวว่าเอวเมสุตังเป็นต้นจนจบความเป็นมาของพระสูตรนั้นๆ2ส่วนเนื้อหา พระสูตรหรือข้อความที่เป็นพุทธภาษิตหรือสาวกภาษิตเป็นต้น ได้แก่ข้อความที่ต่อจากนิทานนะ วจนะเป็นต้นไป3คำลงท้ายนี่เรียกว่านิคม วจนะได้แก่ข้อความจากเนื้อหาคือพระสูตร เช่นข้อความขึ้นต้นว่าอิธัมมโวจะภควา เนี่ยพระสูตรมีองค์ประกอบทั้ง3นี้ถือว่าเป็นความงาม3อย่าง งามในเบื้องต้นคือนิทานวจนะงามในท่ามกลาง ด้วยเนื้อหาที่พระพุทธภาษิต หรือสาวกภาษิต3งามในที่สุดด้วยที่พระชนะพระสิริมังคลาจารย์ผู้รจนาคัมภีร์มงคลกล่าวว่า มงคลมังคลสูตรเป็นตัวอย่างของพระสูตรที่มีความงามทั้ง3ดังกล่าว นอกจากนี้พระสูตรแต่ละสูตรในพระสุตตันตปิฎกล้วนมีความ รูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างในรูปแบบ5อย่าง เรียกว่าน วังคสัตถุศาสตร์นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าประกอบด้วยองค์9สุตตะไคยะไวยากรณะคาถาอุทาน อิติวุตตกะ ชาตกะ อัมพุทธธรรมเวทันละนี่คือ เขาเรียกว่าองค์ประกอบแห่งพระสูตรเขาเรียกว่านวังคสัตถุศาสตร์ประกอบด้วย สุตตะเรียบเรียงโวหารบรรยายโวหาร อันนี้ก็นำมากล่าวโอกาสหน้าคงจะนำมาสำหรับวันนี้คงจะ สมควรแก่เวลาขอให้มีความสุขความเจริญ จงมีแด่พี่น้องสาธุชนนะผู้ใคร่ในธรรมคนหลับคนนอนกันนี้ขอความปรารถนาดี จงมีแก่ทุกท่านนะขอให้มีความสุข เจริญในธรรมทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
ความเพียรของมนุษย์ เทวดาก็กีดกันไม่ได้ว่างั้นนะ อันนี้ก็หมายความว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ยอมแก่เรื่องโชคชะตา ให้มีความเพียรพยายามใช้สติปัญญากำลังความสามารถแล้วจะสามารถเอาชนะแม้แต่โชคชะตาได้นะ
คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเหมือนกันหมด เป็นตัวปัญญาสูงสุดในพระพุทธศาสนา และมีแต่เฉพาะพุทธศาสนาเท่านั้น ศาสนาอื่นๆไม่มี 2. พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ล้วนแต่ตรัสรู้ด้วยอริยสัจด้วยกันทั้งสิ้น แม้แต่พระสาวกของพระพุทธองค์ทุกท่านก็ล้วนจบกิจเป็นพระอรหันต์ด้วยอริย